ดวงของชาว ราศี มิถุน ดวงชะตาการเงินลาภลอยทรัพย์เข้าดี ทำนายว่าชาวราศีมิถุน ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอย อาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้การเงินแบบฟลุกๆดวงการเงินนะครับถือว่าอาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่นะครับใครที่กำลังคาดหวังรอคอยเรื่องการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรเอาไว้นะครับนะ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าอาจจะได้ในไม่ช้านี้นะครับหรืออะไรก็ตามนะครับอาจจะเป็นหลักหมื่นหลักพันก็ได้ ใครที่กำลังรอคอยเรื่องการเงินใดๆอยู่ทำนายว่าท่านก็จะได้ในไม่ช้านี้ นะฮะโดยเฉพาะคนที่ทำงานแล้วต้องไปเรียกมัดจำจากลูกค้าของท่านเนี่ยทำนายว่า ท่านก็จะได้มัดจำจากลูกค้าของท่านเนี่ยนะในไม่ช้านี้ด้วยนะครับการวางจองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะถ้าอาจจะได้ในไม่ช้านี้นะดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ อาจจะได้ลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับนะอาจจะได้ลาภลอย นะการเงินการค้าท่านก็จะดีนะครับอาจจะได้เงินมาเนี่ยไปใช้หนี้ใช้สินได้เลยนะครับอาจจะปิดหนี้ไปเลยก็เป็นได้นะแบบนี้ นะครับดวงการเงินเรียกว่าไหลเข้าดีเลย ใครที่จะไปทำสินเชื่อเท่านั้นว่าจะผ่านนะครับใครที่ไปลงทุนการเงินกับธนาคารอะไรไว้นะครับนะกองทุนกองทุนหุ้นเทิน ทำนายว่าท่านจะมี ปันผลดีหรือว่าจะได้กำไรจากตรงนี้ดีนะครับ ท่านอาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นแบบว่า กระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับอาจจะได้ลาภใหญ่ อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักสิบล้านแบบไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะนะฮะดวงการเงินนะครับเรียกว่าเป็นการเงินที่ไหลเข้าดีมากนะครับนะท่านจะมีการงานเข้ามาไม่ขาดเลยนะนะ เรียกว่าอาจจะมีงานมาทำมาให้ทำมันแบบมาแบบจนทำได้ไม่ทันเลยก็เป็นได้นะครับใครที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆทำนายว่าท่านก็จะสอบได้สอบผ่าน นะใครที่จะย้ายงานนะครับทำนายว่าท่านก็อาจจะได้ย้าย ไปอยู่ในที่ที่ท่านพอใจนะครับนะงานด้านการขนส่งนะครับทำนายว่าการเงินดีงานด้านขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งคนส่งของนะไรเดอร์ นะครับงานด้านการขับรถต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะงานด้านการขายงานเป็นคอมมิชชั่นต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ ดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่เรียกว่าอาจจะได้ลาภใหญ่แบบไม่รู้ตัวนะอาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ อาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภที่เป็น เงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะใครที่คาดหวังอะไรก็ตามนะครับเรื่องของการเงินทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะ นะครับไม่แน่นะครับอาจจะได้ลาภใหญ่เลยนะไม่แน่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับดวงแบบนี้นะ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนาย ดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาว ราศีมิถุน ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาว ราศีมิถุน ท่าน จะมีรายได้ท่านจะมีการเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภการเงินที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศี มิถุนนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็มีไพ่ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับขึ้นมาหลายใบ เลยทีเดียวนะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่ เด่น ใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่เด่นใบแรกวันนี้นะครับของชาวราศีมิถุนนะครับ ก็จะเป็นไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับ หรือว่าไพ่ Page of Pentacles นะฮะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะหมายถึงลาภลอยนะ ก็จะสังเกตเห็นในภาพนะครับว่ามีรูปผู้ชายที่เป็นผู้ชายอายุน้อยหรือว่าเป็นเด็กเนี่ยนะครับนะเป็นชายวัยรุ่นอย่างเงี้ยนะมีการเงินนะครับ มาอยู่ในมือแล้วก็นี่นะฮะเหมือนตาเขาจ้องไปที่ เหรียญนะครับที่อยู่ในมือของเขานะ ตรงนี้หมายถึง ลาภลอยนะครับหมายถึงการได้ลาภแบบง่ายๆนะ หมายถึงการเงินที่จะเข้ามาแบบพิเศษพิเศษ นะครับ นอกเหนือจากลาภลอยแล้วก็ยังเป็นการเงินที่มาจากการงานของท่านด้วยจะเป็นการเงินที่แบบว่า เออเป็นเงินพิเศษหรือใครที่ ทำงานอะไรอยู่นะครับนะแล้วมีงานพิเศษเนี่ย ท่านจะมีรายได้จากงานพิเศษเสริมเข้ามานะ แล้วก็ ท่านใดที่ทำงานประเภทแบบงานฟรีแลนซ์ งานรับจ้างนะครับ ตรงนี้นะครับการเงินท่านก็จะเริ่มเข้ามาดีจะเริ่มมีงานเข้ามาเยอะนะ นะฮะ ก็หมายถึงว่าการเงินของชาวราศีมิถุนเนี่ยก็จะดีไปด้วย นะครับ แต่เด่นมากเลยในเรื่องของลาภลอย นะ เด่นมากเลยในเรื่องของลาภการเงินที่มาเป็นแบบ เป็นลาภลอยๆนะครับนะเป็นการเงินที่แบบว่าเป็นโชคลาภแบบฟลุกๆอะไรแบบนี้ นะครับ แล้วก็ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ อัศวิน ถือเหรียญนะครับ ไพ่อัศวินถือเหรียญ นะครับตรงนี้นะฮะ หมายถึง การเงินที่จะเข้ามาให้ไปใช้จ่ายในภาระของท่าน นะครับ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับหรือว่าไพ่ Knight of Pentacles ก็จะหมายถึงการเงินที่มาจากธนาคาร หมายถึงการโอนเงินเข้ามานะ ใครที่กำลังรอการเงินใดๆอยู่นะครับที่แบบว่าจะต้องรอใครโอนเงินมาอะไรแบบนี้ทำนายว่าท่านก็จะได้รับโอนเข้ามานะ นะฮะใครที่ทำงานอะไรอยู่นะครับแล้วต้องไปเก็บมัดจำจากลูกค้าของท่านเนี่ยก็ทำนายว่าท่านก็จะได้เงินมัดจำเนี่ยเข้ามานะครับ และใครที่ลงทุน ในเรื่องของการเงินที่เกี่ยวกับธนาคารนะเกี่ยวกับพวกหุ้นหรือว่าที่เป็นแบบพวกกองทุนอะไรอย่างนี้สถาบันการเงินอะไรแบบนี้ทำนายว่าท่านก็จะมีผลกำไรดีมีการปันผลเข้ามานะครับ ใครที่จะไปทำสินเชื่อ ก็ทำนายว่าสินเชื่อท่านก็จะผ่านนะไม่ว่าท่านจะไปซื้อรถซื้อบ้านหรือทำสินเชื่อเงินสดอะไรก็ตามทำนายว่าสินเชื่อท่านก็จะผ่านนะครับ ใครที่มีหนี้มีสินอยู่ ทำนายว่าท่านก็อาจจะได้หมดหนี้หมดสินนะครับอาจจะได้ลาภการเงินเข้ามาเนี่ยให้ไปใช้หนี้ใช้สินได้นะไปปลดหนี้ปลดสินได้ นะครับถ้าท่านใดกำลังที่กังวลในเรื่องของภาระใช้จ่ายต่างๆในช่วงนี้นะครับนะฮะถ้ามีไพ่สองใบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ตรงนี้นะครับ ทำนายว่าชาวราศีมิถุนเนี่ย ดวงท่านกำลังจะเปิดในเรื่องของการเงิน นะครับการเงินท่านกำลังจะดีขึ้น นะฮะการเงินท่านกำลังที่จะเห็นได้ชัดว่ามันจะดีขึ้นอะไรแบบนี้ นะ ถ้าอาจจะมีการเงินมาเนี่ยนะครับนะฮะให้หมุนใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะแบบนี้นะ เรียกได้ว่าใครที่กังวลในเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆนะครับ ทำนายว่าท่านจะรอดนะมีเงินมาใช้มีเงินมาใช้จ่ายในภาระหนี้สินต่างๆผ่อนนู่นนี่นั่นอยู่ทำนายว่าท่านก็จะมีเงินไปผ่อนชำระต่างๆนะครับนะแล้วก็อาจจะได้ลาภใหญ่ ไปปลดหนี้ไปปิดบัญชีหนี้สินเลยก็เป็นได้นะแบบนี้นะครับ ท่านอาจจะได้ ลาภการเงินแบบ กระทันหันนะครับแบบไม่รู้ตัวอ่าเพราะวันนี้นะครับมีไพ่ แปดดาบ นะขึ้นในดวงชะตานะ ไพ่แปดดาบนะครับหมายถึงความไม่รู้ตัว นะเป็นความกระทันหันนะครับวันนี้เป็นไพ่ที่เชื่อมโยงกับไพ่การเงิน ก็หมายความว่าชาวราศีมิถุนนะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่ แบบ กระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับอาจจะได้เป็นลาภใหญ่เรียกว่าอาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านแบบไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะ นะครับนะเพราะว่าอะไร เพราะวันนี้นะครับนอกเหนือจากไพ่แปดดาบที่บ่งบอกถึงความไม่รู้ตัวแล้วนะครับก็มีไพ่ อัศวินถือไม้เท้าเข้ามาด้วย นะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะครับตรงนี้หมายถึงความรวดเร็ว หมายถึงความ กระทันหันนะครับนะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะครับ Knight of Wands เนี่ยนะครับนะก็จะเป็นไพ่ที่ ให้ความหมายทางด้านที่จะต้องได้รับอะไรแบบเร็วๆนะครับนะถ้าเป็นเรื่องการเงินโชคลาภก็อาจจะได้แบบปัจจุบันทันด่วนเป็นโชคลาภแบบกระทันหันอะไรแบบนี้ได้นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีมิถุนนะ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่นะครับอาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับ อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักสิบล้านแบบไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะนะฮะ ดีไม่ดีนะครับชาวราศีมิถุนเนี่ยท่านอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะครับนะ ไพ่ Knight of Wands นะครับ ไพ่ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ย หมายถึงการขนส่งด้วยนะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการขนส่งนะไม่ว่าจะขนส่งใกล้หรือว่าขนส่งไกลไม่ว่าจะไปขนส่งคนหรือว่าส่งของนะครับงานไรเดอร์งานขับรถรับจ้างต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะ แล้วก็ไพ่นี้นะครับยังหมายถึงงานด้านการเป็นเซลล์ด้วยงานด้านการขาย งานการเป็นเซลล์งานการเป็นนายหน้า นะครับทำนายว่าการเงินดีจะมีคอมมิชชั่นดีนะนะจะมีส่วนแบ่งส่วนต่างเข้ามาเยอะนะครับนะถือว่าเป็นดวงการเงินที่ ดีมากๆเลยนะครับแบบนี้นะ งานด้านต่างประเทศ ใครที่อยู่ต่างประเทศนะครับทำงานต่างประเทศถือว่าก็จะประสบความสำเร็จดีด้วยนะนะฮะการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับการนำเข้าส่งออกต่างๆนะการ ที่ค้าขายระหว่างประเทศต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ The Hangman นะครับนะฮะเป็นไพ่คนกลับหัว อันนี้ก็จะเป็นทั้งด้านดีและด้านร้ายเอาด้านดีก่อน ทั้งด้านดีนะครับวันนี้ไพ่ The Hangman นะครับคู่กันกับไพ่ อัศวิน ถือไม้เท้า นั่นก็หมายความว่าชาวราศี มิถุนนะครับ ท่านอาจจะมีงานเข้ามาเยอะใครทำงานที่เป็นธุรกิจเป็นของตัวเองนะงานรับจ้างงานฟรีแลนซ์ต่างๆงานช่างต่างๆเนี่ยงานอะไรก็ตามที่เป็นงานรับจ้างเนี่ย นะครับ ท่านอาจจะมีงานเข้ามาเยอะจนทำแทบไม่ทัน เลยก็เป็นได้นะครับนะอาจจะเป็นงานที่แบบมาแบบรวดเร็วนะปิดจ็อบเร็วได้เงินเร็วอะไรแบบนี้นะครับแต่ท่านจะต้องใช้เวลา เยอะพอสมควรเลยนะครับนะอุปสรรคของท่านนี่ก็คือ งานมันจะแบบด่วนๆนะครับเข้ามาหลายอย่าง อาจจะทำแทบไม่ทันเลยก็เป็นได้นะครับข้อดีก็คืองานเยอะเงินก็เยอะไปด้วยนั่นเองนะครับนะ ฉะนั้นท่านอาจจะต้องวางแผนในเรื่องระบบในเรื่องของระบบเวลาของท่านให้ดีนะครับไม่งั้นท่านอาจจะส่งงานล่าช้าหรือว่าอาจจะทำงานไม่ทันก็เป็นได้นะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไป นะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ สี่ดาบนะ ไพ่สี่ดาบนะครับหมายถึง การพักผ่อน หมายถึงอะไรที่เป็นอุปสรรคนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะราบรื่นขึ้น นะ งานทุกอย่างมันจะราบรื่นขึ้นนะครับท่านก็จะอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มันจะได้รู้สึกแบบสบายๆมากขึ้นอะไรแบบนี้ นะครับนะ อุปสรรคที่มีเนี่ยทำนายว่าก็จะหมดไปโดยเฉพาะอุปสรรคเรื่องการเงินนะครับอย่างที่อาจารย์บอกในทีแรกครับการเงินของชาวราศีมิถุนเนี่ยจะดีขึ้นตามลำดับเลยจะมีงานเข้ามานะครับรวมไปถึงการมีโชคลาภทรัพย์ลาภลอยโชคใหญ่ต่างๆด้วยนะครับ ชาวราศี มิถุนเนี่ยนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภจาก เจ้าที่เจ้าทางนะ นะครับเพราะวันนี้มีไพ่เดอะมูนขึ้นนะมีไพ่เดอะมูนคู่กับไพ่ ราชินีถือถ้วยนะครับนะใครที่ ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะการไหว้ขอพรเจ้าที่เนี่ยอาจจะทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีโชคลาภทรัพย์ลาภลอยโชคใหญ่ก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูทางด้านของข้อเสีย ในเรื่องการเงินของชาว ราศีมิถุนกันบ้างนะครับ ข้อเสีย ในเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือ ท่านอาจจะมีเรื่องเสียเงินไปกับ บริวารภายในบ้าน นะ การเจ็บป่วยของลูกหลานนะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยของแฟนของคนรักอะไรแบบนี้ นะ อาจจะมีเรื่องที่จะไปต้องไปซ่อมแซม ที่อยู่อาศัย นะครับโดยเฉพาะ ระบบน้ำเสีย ระบบการจับกำจัดขยะนะครับหรือว่าอาจจะที่บ้านอาจจะมีน้ำรั่วซึม นะครับอะไรแบบนี้นะนะครับอาจจะต้องไปซ่อมแซมในจุดนั้นนะครับฝนตกหลังคารั่วกำแพงซึมน้ำอะไรแบบนี้ นะครับ ท่านอาจจะมีเรื่องเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยง นะ สัตว์เลี้ยงของท่านเนี่ยก็อาจจะมีการเจ็บป่วย นะครับไม่สบายอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการพาสัตว์เลี้ยงไปโรงพยาบาล ท่านอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายไปกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท นะครับ นั่นก็หมายความว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยท่านอาจจะมีญาติมีเพื่อนนะครับ อาจจะมาเอ่ยปากหยิบยืมเงินท่านก็เป็นได้ซึ่งสถานการณ์นะครับท่านอาจจะปฏิเสธไม่ออกก็เป็นได้นะนะครับแต่ก็ดูไว้นะครับถ้าท่านปฏิเสธได้ ก็คงจะดีนะเพราะว่าถ้าตามนี้ ไพ่ขึ้นมาว่าถ้าชาวราศี มิถุนนะครับให้ตังใครยืมไปเนี่ยทำนายว่าท่านก็อาจจะได้คืนยากนะนะฮะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนสนิทต่างๆอาจจะได้คืนยากนะครับ นะ ท่านอาจจะมีเรื่องในการซ่อมแซมรถ นะครับนะ ระวังเรื่องของการที่แบบไปเฉี่ยวไปชนอะไรบางอย่างแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ท่านอาจจะมีเรื่องเสียเงินไปกับญาติผู้ใหญ่ ภายในบ้านของท่าน อาจจะเป็นเรื่องของการมีสุขภาพที่ไม่ดีอะไรแบบนี้ได้นะครับอาจจะต้องพาท่านไป โรงพยาบาลอะไรแบบนี้หรือว่าเสียค่าอยู่ค่ายาต่างๆนะนะฮะแต่ก็จะไม่ได้เป็นอะไรมากครับถ้าตามนี้อาจจะเป็นประเภทแบบพวกเป็นหวงเป็นหวัดอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆนะ ครับ มีไพ่แฮงแมนขึ้น ตรงนี้เนี่ยนะครับเรียกว่า ถ้าจะมีเรื่องเสียเงินอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องระวัง เรื่องของการส่งงานไม่ทัน นะครับ การทำงานส่งไม่ทัน อาจจะถูก แคนเซิลงาน นะครับนะเพราะว่าทำงานส่งไม่ทันหรือว่าอาจถูกปรับล่าช้าอะไรแบบนี้อันนี้ท่านต้องวางแผนนะดวงด้านดีคืองานจะเข้ามาเยอะนะครับการเงินเข้ามาเยอะงานเยอะเงินเยอะนะครับด้านไม่ดีคือถ้าเรื่องของงานการเงินเนี่ยนะครับ ก็จะต้องวางแผนเรื่องของเวลาให้ดีไม่งั้นอาจจะถูกปรับในเรื่องของความล่าช้าได้นะ แต่ยังไงก็ตามนะครับวันนี้นะครับมีไพ่ลาภลอยขึ้นนะ มีไพ่ลาภลอยไพ่เด็กถือเหรียญนะครับมีไพ่การใช้หนี้ใช้สินจนหมดนะฮะ ถือว่าก็เป็นดวงลาภการเงินที่ค่อนข้างที่จะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะการเงินท่านจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดถ้าแบบนี้จะค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับการเงินการทองต่างๆก็จะไหลเข้าดีเลยนะนะฮะ ถือว่าก็เป็นดวงการเงินลาภใหญ่นะครับแบบนี้นะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศี มิถุน ดวงชะตาการเงินลาภลอยทรัพย์เข้าดี ทำนายว่าชาวราศีมิถุน ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอย อาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้การเงินแบบฟลุกๆดวงการเงินนะครับถือว่าอาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่นะครับใครที่กำลังคาดหวังรอคอยเรื่องการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรเอาไว้นะครับนะ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าอาจจะได้ในไม่ช้านี้นะครับหรืออะไรก็ตามนะครับอาจจะเป็นหลักหมื่นหลักพันก็ได้ ใครที่กำลังรอคอยเรื่องการเงินใดๆอยู่ทำนายว่าท่านก็จะได้ในไม่ช้านี้ นะฮะโดยเฉพาะคนที่ทำงานแล้วต้องไปเรียกมัดจำจากลูกค้าของท่านเนี่ยทำนายว่า ท่านก็จะได้มัดจำจากลูกค้าของท่านเนี่ยนะในไม่ช้านี้ด้วยนะครับการวางจองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าอาจจะได้ในไม่ช้านี้นะดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ อาจจะได้ลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินนะครับนะอาจจะได้ลาภลอย นะการเงินการค้าท่านก็จะดีนะครับอาจจะได้เงินมาเนี่ยไปใช้หนี้ใช้สินได้เลยนะครับอาจจะปิดหนี้ไปเลยก็เป็นได้นะแบบนี้ นะครับดวงการเงินเรียกว่าไหลเข้าดีเลย ใครที่จะไปทำสินเชื่อเท่านั้นว่าจะผ่านนะครับใครที่ไปลงทุนการเงินกับธนาคารอะไรไว้นะครับนะกองทุนกองทุนหุ้นเทิน ทำนายว่าท่านจะมี ปันผลดีหรือว่าจะได้กำไรจากตรงนี้ดีนะครับ ท่านอาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นแบบว่า กระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับอาจจะได้ลาภใหญ่ อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักสิบล้านแบบไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะนะฮะดวงการเงินนะครับเรียกว่าเป็นการเงินที่ไหลเข้าดีมากนะครับนะท่านจะมีการงานเข้ามาไม่ขาดเลยนะนะ เรียกว่าอาจจะมีงานมาทำมาให้ทำมันแบบมาแบบจนทำได้ไม่ทันเลยก็เป็นได้นะครับใครที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆทำนายว่าท่านก็จะสอบได้สอบผ่าน นะใครที่จะย้ายงานนะครับทำนายว่าท่านก็อาจจะได้ย้าย ไปอยู่ในที่ที่ท่านพอใจนะครับนะงานด้านการขนส่งนะครับทำนายว่าการเงินดีงานด้านขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งคนส่งของนะไรเดอร์ นะครับงานด้านการขับรถต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะงานด้านการขายงานเป็นคอมมิชชั่นต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ ดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่เรียกว่าอาจจะได้ลาภใหญ่แบบไม่รู้ตัวนะ อาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ อาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภที่เป็น เงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะใครที่คาดหวังอะไรก็ตามนะครับเรื่องของการเงินทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะ นะครับไม่แน่นะครับอาจจะได้ลาภใหญ่เลยนะไม่แน่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับดวงแบบนี้นะ งานต่างประเทศนะครับทำนายว่าดีนะไม่ว่าจะทำ ทั้ง งานต่างประเทศที่ต่างประเทศเลยหรือว่างานต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าการเงินท่านก็จะดีนะนะฮะ การเป็นนายหน้าการเป็นเซลล์ทำนายว่าคอมมิชชั่นการเงินดีครับ งานด้านการขนส่งนี่ถือว่าดีมากเลยนะ ก็ถือว่าเป็นดวงการเงินที่ได้ ขึ้นมาเนี่ยอาจจะได้ลาภใหญ่นะครับอาจจะได้เป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะนะฮะ ดวงการเงินนะครับถือว่า สุดยอดนะครับแบบนี้นะฮะใครที่กังวลเรื่องของการเงินใดๆอยู่ว่าจะรอดหรือไม่รอดทำนายว่าท่านก็จะรอดนะนะครับมีตังไปใช้หนี้ใช้สินได้นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศี มิถุนนะครับ ไหว้ขอพรกับ เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้า ไหว้ขอพรจากพระราหู ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภ ให้กับชาว ราศีมิถุนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี มีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กับทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ